อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ตามที่คุณต้องการได้แบบง่าย ๆนะครับ คือการที่เรานั้นจงใจสร้างชีวิตแบบตั้งใจนั่นเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณจงใจสร้างชีวิตคุณแบบตั้งใจนะครับ คุณก็จะได้ของที่ดีๆ ตามที่คุณต้องการนั่นเองครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ตั้งใจสร้างชีวิตนะครับ เท่ากับว่าคุณก็จะได้ของเหลือๆจากของคนอื่นนั่นเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ตั้งใจสร้างชีวิตนะครับ คุณก็จะได้สิ่งที่ อะไรก็ได้นะครับ หรือสิ่งของเหลือๆจากของคนอื่นนั่นเองครับ และหนึ่งเทคนิคนี้นะครับ ที่จะทำให้คุณนั้นสามารถสร้างชีวิตของคุณให้ดีขึ้นแบบง่าย ๆ ครับ คือการที่คุณนั้นจงใจสร้างชีวิตของคุณแบบตั้งใจนั่นเองครับ แล้วคุณก็จะได้ของดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ที่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตกันได้ครับ ผมครูได ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของชีวิตทุกคนครับ ขอบคุณครับ